เจอแต่ละทีก็คือสวยออร่าขึ้นเรื่อยๆคือคนชมเยอะเลยไหมคะ หรือว่าเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็ ไม่รู้ว่า เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชื่นชมก็ขอบคุณนะคะรับไว้หมดเลยค่ะก็ดีใจค่ะนัทว่าก็อยู่ที่ energy มากกว่าเนอะนะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าได้ทำอะไรหลากหลายได้ไปนู่นไปนี่ได้เจอเพื่อนฝูงผู้คนได้มีงานดีๆมีคนล้อมล้อมรอบดีๆมันก็ energy มันดี
มีคนทักว่าหน้าเด็กลงไหมครับ
นะคะ
มีคนทักไหม
มีมีบ้างค่ะมีบ้างมีบ้างเขาก็แล้วแต่บางคนส่วนใหญ่จะบอกว่าเอ้ยตัวจริงดูยังดูดูเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูดูดูอาจจะดูอาจจะ เด็กกว่าในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะจริงๆเพราะว่า เหมือนอาจจะหน้าทรงนี้ตั้งแต่เด็กมั้งเมื่อก่อนแบบว่าเป็นสาวเร็วไงเมื่อตอนเด็กๆตอนอายุสิบสามนี้ก็เล่น เล่นเป็นคนอายุยี่สิบกว่าแบบไปแล้วอ่ะแล้วตอนนี้มัน
เออ
ยี่สิบแปดแล้วก็เลยแบบว่า เราเล่น
อันนี้ยี่สิบแปด
หยุดไว้ที่ยี่สิบแปดไงคะเราก็ต้องสะกดจิตไปแล้วยี่สิบแปดเราอยู่ที่ยี่สิบแปดก็จะกลายเป็นอย่างนั้นเฉยๆเลย
เออ อ๋อ เออ
คิดเอง เราเล่นเราเล่น
เป็นเคล็ดลับเนาะ
เคล็ดลับเคล็ดลับคือสะกดจิตว่าเออไม่หรอกค่ะ energy ดีกว่าเออที่ข้างในเราเราสนุกมีความสุข
อืม ความอึ้งอยู่อึ้งอยู่คือเรียกว่าเราสตาร์ฟเราบอกว่าเราสตาร์ฟยี่สิบแปด
ขอสตาร์ฟไว้ที่เท่านี้
ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่
ไม่หรอกคือพอคนถามใช่ไหมว่าอุ๊ยทำไมยังไงคือมันเหมือนในใจเราข้างในเรามันคิดอะว่าแบบว่าเรายังแบบเท่านี้อยู่เลยอะ แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเวลาสิ่งที่เราแบบออกไปอะ
อืม
มันรู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าเราแบบโอ้ เราไม่ไหวแล้วอายุเท่านี้แล้วว่าไปคิดไปตามตัวเลขอะตอนนี้แบบอายุไม่มีจริงนะคะ คือถ้าเราทำตัวแบบ เราไม่ใช่แบบโอ้ไปทำซะเด็กเกินเบอร์แต่แค่เรารู้สึกว่าเรายังสดใสเรายัง โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนว่าเรารู้สึกแบบนี้อะข้างนอกมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูอย่างนี้จังเลยมันก็
อืมอืม
มันก็ตามโลกไปตามมันจะตาม
อืม
energy นะว่า
จริงๆเราเครียดไหมครับเวลาแบบ ลอยขึ้นมาหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหมที่มีริ้วรอย ก็มีบ้างแต่ไม่มากเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
เราต้องมองว่าเออแบบธรรมชาติมันเกิดมาทุกคนมันก็ มันไปตามทุกๆวันอยู่แล้วแต่ว่าการที่มันมีมันก็บ่งบอกถึงการที่เราก็ใช้ชีวิตอะมีความสุขแต่ว่า เราถ้ามันมากเยอะๆเราก็ค่อยไปดูแลอะไรเงี้ยเอาตาม
อืม
ให้มันดูธรรมชาติให้มันดูแบบไม่ไม่จนเกินไปอะไรเงี้ยอย่าไปเครียดอะไรกับมัน มันไม่จริงๆมันไม่ได้อยู่แค่ภายนอกอย่างเดียวหรอก แต่มีบ้างก็ดีมันจะได้ดูแบบ
อะไรที่
สมดูปกติอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็
ตกเออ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 
อายุก็ยี่สิบแปดแล้วมันก็ต้องมีบ้างริ้วรอย
เรามา
จะยี่สิบแปดไปไหน
อะไรที่ทำให้เราไม่เครียดนะพี่นัท
มันไม่มีหรอกว่าอะไรที่ทำให้เราไม่เครียด
การ
จริงๆอ่ะเราอ่ะสามารถเครียดกันได้ทุกวันแหละ แต่มันอยู่ที่เราเสพพี่นัทว่าจริงๆอ่ะสื่อสำคัญว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยดูข่าวอะไรเครียดๆด้วยแหละ ลองสังเกตดูนะว่าเอ้ยถ้าเกิดเราดูคลิป อะไรที่แบบ น่ารักน่ารักคลิปสัตว์คลิปคนรักกันคนมีความสุข energy ดีๆอ่ะมันจะสังเกตว่าเราจะมีความสุขไปด้วยอ่ะ แต่พอเราเครียดปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มแบบ มันเริ่มแบบหายใจจะสั้นลง มันเริ่มจะลืมหายใจเนาะ เราจะเริ่มแบบ เออร่างกายมันไม่ flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทก็เลยรู้สึกว่า เออเราเราลองเปลี่ยนวิธีการเสพสื่อแล้วก็ฟังบ้างนิดหน่อยแล้วก็ค่อยๆผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วว่าวิธีอีกอันนึงคือการหายใจ
อืม
พยายามแบบว่าอย่าลืมหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนชอบแบบว่าพอถึงเวลาอาจจะแบบพอเครียดๆสังเกตว่าเราจะแบบหายใจสั้นลงตื้นขึ้น มันก็จะพอหายใจตื้นๆมันก็จะไม่ค่อย หน้ามันจะไม่ไม่เด้ง <laughs> ค่ะที่เหลือค่อยพบแพทย์เอา นอกเหนือจากนั้นถ้าเหนือการควบคุมก็ค่อยว่ากัน
เพราะว่าตอนนี้เราแบบว่ามีวิธีการตั้งรับกับ ความเครียดหรือปัญหาอะไรในชีวิตอะไรอย่างนี้แบบนี้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่เป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะไม่เจอความเครียดแล้ว แล้วการบางสิ่งบางอย่างเราได้ผ่านบางอย่างไปบ้างแล้วอ่ะอุปสรรคความทุกข์มันมีเข้ามาอยู่แล้ว แล้วมันมีมาแล้วมันก็ผ่านไป แล้วเราก็จัดการมันได้แล้ว แล้วเราก็รู้แล้วว่า เอ้ยจริง ๆ แล้วอ่ะความทุกข์มันก็เกิดจากความคิดของเรานั่นแหละ พอเราคิดมันก็ทุกข์ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า เอ่อประเด็นของมันคือความคิดละ อ่าแล้วเราก็เลยลองมาจัดการกับความคิดเราดูซิแค่นั้นเองเราก็เลยดูซิว่า ตอนนี้เรากำลังคิดคิดอะไรอยู่ พอคิดแล้วเรารู้สึกอย่างนี้อยู่อ่าแล้วพอเราจัดการได้ มันอาจจะไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรกอะค่ะแต่ว่าถ้าเราทำบ่อยๆ เหมือนกันถ้าเราเครียดบ่อยๆมันก็เหมือนฝึกตัวเองให้เป็นคนเครียด ฝึกให้ตัวเองมีความทุกข์แต่ถ้าเรากลับด้านกันเราฝึกตัวเองให้ รู้ว่าแหละว่าเครียดก็เข้าใจมันไม่ต้องไปบังคับอะไรมันแต่มองมัน มองเสร็จแล้วก็อ๋ออย่างนี้งั้นลองปรับอย่างนี้ซิเออก็ดีนี่ แล้วก็ทำเหมือนออกกำลังกายค่ะ พอเราจำความรู้สึกนี้ได้ว่าเอออันเนี้ยมันดีอ๋อรู้สึกดีขึ้นเพราะ เราได้ฝึกแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ก็จำความรู้สึกนั้นไว้แล้วก็ฝึกมันบ่อยๆเดี๋ยวมันจะกลับด้านไปเอง
จะเป็นที่มาของสวยคงกระพัน
คือจะบอกว่าสวย ว่าก็อาจจะทำให้เป็นเรื่องของพลังงานนั่นแหละนะมันเป็นเรื่องของพลังงานแล้วว่าจริง ๆ ทุกคนสวยในแบบของตัวเองทุกคนสวยหมด ทุกคนดูดีหล่อหมดแต่ว่าแค่เราไม่ได้รู้สึกมันจริงๆ ถ้าเรารู้สึกว่าเราเราโอเคอ่ะเราจะ ไม่มีอะไรทำอะไรเราได้อะ ตัวเราอะเราต้องเราต้องรักตัวเราเองก่อน เราต้องมีความสุขกับตัวเราเองให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันที่เหลือตามมาเองมันไม่ต้องไป ซีเรียสกับเกณฑ์อะไรมันลองใช้ชีวิตแบบชิลๆดูบ้างบางเรื่องที่จะต้อง ซีเรียสก็ซีเรียสไปเพราะเป็นคนจริงๆก็แอบก็มีคนเป็นคนที่แอบตื่นเต้นเป็นคนซีเรียสเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเวลาก็มีความเครียดกังวลเหมือนกัน
อืม
แต่ก็ก็ค่อยจัดการไปค่ะมนุษย์เราแบบสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
สุขภาพมีความสุขแล้วหัวใจมีความสุขหรือยัง
Energy ความรักเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
เออ
โอ้โห ถาม energy ความรักเหรอคะถ้าแบบว่าเป็น คนรักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่มีเข้ามา
อืม
คนคุยเหรอคะก็ ก็ยังไม่มีก็คุยได้หมดเลย
เอออย่างที่เราบอกก่อนหน้านี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะเพศไหนเราก็คุยได้หมดเลย
ที่พี่นัทบอกว่าเปิดรับ
เปิดรับโอเพน
หมายถึงว่าเปิด
แบบว่า เอ่อไม่ได้ปิดกั้นเรื่องความรักอะไรแบบ
อ๋อไม่ได้ปิดกั้นใช่ไม่ได้ปิดกั้นความรักจริงๆถูกต้องค่ะก็ยังก็ยังมองว่าความรักเป็นเรื่องที่สวยงามอยู่แต่ว่าก็แค่ยังไม่ได้มีแบบใครเข้ามาแบบที่ที่ที่เป็นแบบว่าก็เออเขาเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองก็ยังไม่มีค่ะ
อืม
แต่แต่ว่า
จริงๆจริงๆนะ
แต่ว่าเปิดใช่ไหมคะ
แต่แต่ก็ จะบอกว่าเปิดยังไงอะไม่ได้ปิดแล้วกัน ก็คือไม่ได้เปิดหรอ ไม่ใช่หรอก็คือไม่ได้ปิดชิลๆสบายๆคือแบบว่า
อ่าจะมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร
เอออยากมาก็มาก็คือก็ ก็คือถ้ามาก็มาได้มาได้ไม่เป็นไรจะมาแบบในรูปแบบของความเป็นเพื่อนอะไรก็ได้มันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมาแล้ว
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองแหละอย่างที่บอกอ่ะ จะเดี๋ยวจะรู้ด้วยด้วย feeling เองว่าเป็นยังไง
แล้วลองทักมาก่อน
เราพักอะไร
ลองทักเออทัก
แต่ว่าแต่คนอาจจะไม่เชื่อแบบ พี่นัทอาจจะยังโสดอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเคยแบบเคยมีคนมาตั้งคำถาม
เอออันนี้พี่นัทก็ไม่รู้ เออพี่นัทก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม อาจจะไม่กล้าก็ได้หรือ ก็แล้วแล้วแต่เลยจริงๆนัทก็ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นนะเพราะว่า นัทก็ไม่ได้เป็นเป็นคนที่จะต้องแบบไปอะไรใครเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเอออยากจะเป็นเพื่อนเข้ามาได้หมดจริงๆไม่มันมันทุกอย่างเลยว่ามันคงมีวิธีของมันแหละว่าจะเข้ามา feel ไหนอย่างเงี้ย
เพื่อนๆเราชงไหมฮะแบบคนรอบข้างแบบว่า
มีแบบว่าเคย
กลุ่มคนนั้นน่าสนใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคนนี้ดีนะอะไรแบบนี้มีแบบว่าคอยจับคู่ให้ไหมคะ
ก็มีบ้างมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแบบเอ้ยแค่แบบเอ้ยอยากจะนั่นเราก็
เฮ้ย
ก็ว่าค่อยว่ากันเอออะไรอย่างเงี้ย
สเปคเราเปลี่ยนไปไหมฮะ
สเปคเหรอ นัทก็ยัง อ่ะจริงๆตอนนี้สเปคมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีแบบมากขนาดนั้นนะคือถ้าเจอมันใช่มันจะ
เอาแค่คลิก
มันจะรู้เองอ่ะแต่ว่าก็ยังชอบคนแบบ energy ดีๆอ่ะไม่ว่ามันต้องเป็นคนที่ค่อนข้างคล้ายๆกันอ่ะ คนที่ ไปมาแล้ว
<laughs>
คือนัทว่าจริง ๆ สเปคอะนัทชอบคนแบบมีเสน่ห์คนแบบว่า เอ้ย คิดหรือพูดอะไรไปในทางเดียวกัน มันต้องคนแบบ feel feel คล้ายๆกัน เราไม่ได้ต้องการใครมาเติมเต็มเรา เพราะเราก็เต็มละ
เต็มที่แล้ว
เราก็ไม่ต้องไปอะไรเราว่าจริงๆมันต้องคนที่แบบ energy เดียวกันพูดจาเออคลิกกันเดี๋ยวมัน
เออ
มันจะรู้เองอะว่า เออ ใช่อะใช่อะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีแล้วอัปเดตแล้วกันเนาะ
ได้
ได้เลยรอฟัง
เลย เหมือนจะมีนะ
พี่จะไม่บอก